ได้ยินไหมใจตอนนี้บอกว่าไหนบอกว่านั้นบอกทุกคำมันบอก
Welcome to Arena of Valor.
การพบกับการแข่งขัน อาร์ วี Pro League สองพันยี่สิบ เอ้ย สองพันยี่สิบสอง Summer นะคะ
Deployed in five seconds. Prepare to engage.
น้องน้ำเป็น VGL มิคาเอล นาครัสนะครับ พี่ฟิวเป็นโมทอส พี่ทิศเป็นไวโอเลตและ พี่เบสเป็นฉี พี่ขนมเป็นอาญานะครับ ฝั่งไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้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  มีใครมาคนเนี่ย นารูโตะเป็นวอขาด เอ จี มอแมวตากลมเป็นทอน ออมจะไม่ทนเป็นพิกซี่และสาวแว่นนัมเบอร์วันเป็นเฟลติโน่นะครับ สิบแฟนเต้เป็นมีน่านะครับ อ๋อร่างจะโซโล่กันอยู่แล้วนะครับ ดูเดือดกันมากเลยครับ นี่ ราคาของจริง บนก็มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวการโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอย่างเดียวเลย เอ้ยแครี่หลุดได้ไงวะน่ะเรียบร้อยหลุด หาจัดเลย น่าจะโลสโลกันไม่ได้เลย เฮ้ยยังไงเนี่ย เชิงใคร หือ ต่างฝ่ายทำยอใครจริงๆนะครับ เฮ้ยเนียนหลุดไม่ไม่หยุดเกมอ่ะโอ้ ไม่เฟี้ยวเลย เจอไหมนะ เฮ้ย เอาว่ะ ของจริงว่ะ
Dragon and Slayer have appeared.
กู้เกมคืนกลับมาได้นะครับ ฟัง ฟังอะไรวะ ไม่รู้ ไม่มีชื่อทีม เออมันมาจบออฟแล้วว่ะ โอ้ ทอนดูไม่ช่ำเลย แต่เล่นถูกนะ เล่นอยู่ในป้อมอย่างเงี้ย เนี่ยเล่นสี่ล่างแล้วก็คุมมังกร
Dragon has been defeated.
มีเครื่องการเงินอยู่ เราก็ไม่ได้เอาอะไร ออบเจกต์ นี่แค่มังกร สวย เฮ้ยเล่นดีว่ะ ถูกแล้วถูกแล้ว เนี่ยจริงๆต้องจ่อป่าแล้วเนี่ย เหยียดแก้วไปพี่ทิศเขาเนียนเลยเหี้ย โอ้โหเหี้ย โหลน่าจะออกว่ะ แล้วเนี่ยสามสี่หาเกิน โอ้มาช่วยยิงวะอะไรของมันวะ โอ้ใครช่วยยิงแม่งน่าไม่น่าจะรอดวะ เฮียเล่นบนสี่ถูกด้วย เบียดก็เบียดปูสวย ไม่รู้อีกเฮียคนเนียน โหช้าแล้วมึงเวทแดงอ่ะเอ้ยไม่ช้านะ เฮ้ยเป็นงานเป็นงานเลย สวยเอ้ยเล่นดีอยู่นะ โอ้พี่หนุ่มมาก่อน เอ้ย น้ำมาก่อน โอ้เฮียห้าเลยวะ ตายพีเอสชัวร์ ไอเพจปะวะ เฮ้ยไม่ตายไม่ตายวะ อ๋อเยี่ยมเมไม่ได้สอน น่าได้ผลแล้วแหละ
A red team tower has been destroyed. A red team tower has been destroyed.
เอ้ย มันคอสวย เดี๋ยว damage จะพอไหมวะไม่น่าพอ ห้าสิบห้าผมฟังอ่ะ
A red team tower has been destroyed. A red team tower has been destroyed.
ตั้งน้ำสี่พัน น่าละ
Dragon has been defeated.
ชอบไว้เหี้ยแม่งเดินห้าแข็งๆเลย ความได้เปรียบเลยไม่ได้เพิ่มเลย ไม่ได้ผิดฟาร์มฟรี โอ้จบละ
Ultimate.
ตาย
A red team tower has been destroyed. A red team tower has been destroyed.
สองหนึ่งตาสองหนึ่งตาไม่สองหนึ่งว่ะเนี่ย ไม่หนึ่งสองสองอะไรงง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  เกลลี่โดนยำเยอะไปหน่อยเกมนี้แม่งเลย แย่
A red team tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
Onslaught.
Nice assisting.
โอ้เขามีคอมเกี่ยวจบเลยเมื่อกี้เนี่ย เสียงหน่อย ไม่ได้เสียงสเปรย์ที่ฟัง
Holy Dragon has been defeated.
Ultimate. Worthy. Ultimate.
เอ้ยมันต้องหนึ่งหนึ่งฟ้าสองสิวะโอ้ย ไวโอเกิดจัด นำเลียบมาละฮู้ โอ้เดินสุดฟัง มันเลียบว่าหมูจุ่มหมูจุ่ม มีพริกด้วย พริกทำไงไปโอนตัวเดียว
Has been defeated.
เหมือนเดิม เล่นน้ำสามทางตั้งน้ำเนินหนึ่งแล้วเนี่ย จบแล้วแครี่ตาย
Bloodbath. Onslaught. A red team tower has been destroyed. Onslaught. Ultimate.